อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ กราบสวัสดีแฟนเพจที่รักทุกท่านของผมแอร์บางพดโอ๊ตบางแพ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเอาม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 า หลวงพ่อไม่ได้สร้างพระเองครับ นะ ร้านรับทำเหรียญเป็นผู้สร้างครับ ไม่มีวัดไหนที่ปั๊มพระเองในวัดอย่างเนื้อฝาบาทเนี่ย ก็ไม่มี วัดไหนเอาฝาบาทไปให้ปั๊ม เพียงแต่ว่าเนื้อทองเหลืองอ่ะในยุคนั้นอ่ะเขาไม่ได้เอามาทำพระอย่างเดียวเขาก็เอาไปทำพานทองเหลือง อ่าเอาไปทำฝาบาทพระเอาไปกันแล้วแต่เป็นนิทานครับว่าทางวัดเอาฝาบาทไปให้ปั๊มเหรียญเนี่ย วัดไม่มีเครื่องปั๊ม และโรงงานก็คงไม่เอาฝาบาทพระจากวัดไปปั๊มเหรียญได้ นะครับอันนี้เป็น คือเราอยู่ในโลกของเขาเรียกว่า นิทานของคนขายพระจนคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะเราคิดว่าเราเนี่ย เรื่องพระเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่พิสดาร ลึกลับซับซ้อน จนต้องพึ่งเซียนพระอย่างเดียว เราไม่รู้ละเราเห็นเราถามใครว่าเป็นเซียนพระปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกศรัทธาทันทีคิดว่าเขาเป็นเทวดาทันที ทั้งๆที่จริงแล้วเขาอาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้ หรือให้อาจจะรู้เรื่องพระก็ไม่มีทางรู้หมด พระเครื่องเนี่ย นะคนที่จะรู้ หนึ่ง คนที่อยู่ในตอนการสร้าง จะรู้จำนวนการสร้างจะรู้ว่ามีกี่แบบกี่พิมพ์ สอง คนที่รับ จากวัดจะรู้ว่ารับตอนไหนแล้วที่รับมาเป็นอย่างไรนะครับ สนใจไหมพี่ไข่รุ่นแรก ปีสองหกก็ใช้บล็อกเดิมปั๊มอยู่หลายครั้งนะครับ ถ้าจะแบ่งให้ผมอาจจะถูกกว่าแบ่งกลับไปที่นครศรีธรรมราช นะลง เฟซบุ๊ก ปุ๊บรับรองครับมีคน ขอเช่าแน่นอน อ่าแต่ถ้าอยากรู้ราคาก็เปิดไปสักแสนหนึ่ง อ่า ไข่รุ่นแรกเนี่ยพอลง เฟซบุ๊ก ปั๊บเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าใครๆก็ซื้อแต่ผมไม่ผมพลังผมคือหมายความว่าศรัทธาผมมันจะซื้อแพงได้ไม่เท่าคนใต้ นะครับเอาไปให้คนสุราษฎร์คนนครจะได้ราคาดีกว่าผม นะฮะ เหรียญที่แอ่นเป็นท้องกระทะทั้งหน้าและหลังเกิดจากขั้นตอนการผลิตอย่างไร กับบล็อกที่เขาทำมา แต่ส่วนมากมันจะไม่เกิดพร้อมกันนะแอ่งกระทะหน้ากับหลังพร้อมกันนะไม่มีฮะถ้าแอ่งหน้าก็หน้าแอ่นหลังก็หลังครับ วันนี้น่าสนใจอยู่ อ่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระวัดประสาทนะครับวัดประสาทบุญญาวาส อ่ะอย่างนี้ก่อน อย่างหลวงปู่ทวดวัดประสาทบุญญาวาสอ่ะอันนี้คือพระวัดประสาท บุญญาวาส ที่ผมได้ได้มาจากบ้านนี้ อ่ะได้มานะครับ แล้วก็เขามีใบ ฝอยกำกับมาด้วย จะเป็นใบฝอยเล็กๆอ่ะ อ่า นะครับที่ทำลง YouTube ไว้ นะครับอ่าซึ่งนะเป็นชุดที่ ย่าเนี่ย เขารับมาจากวัด นะฮะ มีใบเอกสารกำกับเลย เนี่ยอะไรก็เขียนไว้หมด อ่ะเจอแล้วลูก นะครับ แล้วก็มีใบ อันนี้มาด้วยว่า พระเครื่อง วัดประสาทบุญญาวาสพระครูสมุอัมพลแจกฟรี นะครับ อ่าอีกอันหนึ่ง นะ นี่ ก็มี นะ พระเครื่อง วัดใหม่อมตรส นะมีการแจก สี่ถึงสิบ ปีศูนย์เก้า สร้างพระเครื่องสมเด็จโตจำนวนเนี่ยเขาไปเอามายี่สิบองค์ เงินสองร้อยบาทเท่ากับว่าตอนนั้นน่ะ องค์ละสิบบาทนะ นะครับอ่ะ คราวนี้ พระเครื่องชุดนี้นะที่เขาได้มาก็ ก็ไม่ได้มีแค่ปู่ปู่ทวดอย่างเดียวปู่ทวดเนี่ยให้แฟนเพจไปเกือบหมดละ ผมจะเหลือไว้เป็นที่ระลึกก็คือลงทอง แล้วก็เนื้อขาว ต้องบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ย ก็เล่นพระมายี่สิบกว่าปีอะเนาะ นะครับพระวัดปราสาท ก็เห็นมาเยอะ อ่ะคราวนี้ก็มีประเด็นใน YouTube ใช่ไหม เขาบอกว่าแบบเนี้ย นะถ้าไปลงในกลุ่มผมก็ไม่รู้กลุ่มไหนนะผมคิดว่ากลุ่มที่ กลุ่มอะใครก็ตั้งได้ผมคิดว่ากลุ่มที่มีไปคนดูพระเป็นก็มีแหละ อ่าเขาบอกว่าถ้าไปลงในกลุ่มอะ เขาจะตีเก๊ นะครับถ้าไปลงในกลุ่มเนี่ยเขาจะเขาจะจะไม่เคยเห็นพิมพ์นี้ไม่เล่นพิมพ์นี้นู่นนี่นั่น นะครับก็ผมก็ไปอ่านคอมเมนต์ดูนะอ่า ถ้าอย่างเงี้ยไม่ถึงอ่ะเข้าใจได้ เนื้อมันคนละอย่างเห็นไหม อ่ะ อันนี้คือกดมือเห็นไหมแล้วข้างหลังอ่ะเป็นมือกดเหมือนที่บอกอ่ะเอาทูบจิ้มอ่ะแงะออกก็กดเข้าไปหลังเป็นรอยนิ้วมือกด อ่ะอันนี้ก็ ตรงตามสูตรอ่ะเอานู้นมานะครับ ก็ดีครับได้ ทำเรื่องราวพระวัดประสาท ให้มันชัดเจนผมว่าผมว่าก็ว่าดีนะ อันเนี้ย สำหรับคนเล่นพระอย่างผมที่ซื้อพระมาเยอะเนี่ย นี่มันแท้อยู่แล้วมันแท้แบเบอร์แท้ไหมเพื่อนๆ อ่า ซึ่ง พระที่มีใบฝอยมาแบบเนี้ย พิมพ์พระครูสมุอำพลเลยนะพระครูสมุอำพลนั่นคือเจ้าอาวาสวัดประสาท เนี่ยเขารับมากับวัดลงในกลุ่ม นะครับ นะ ใครมีเก๊พิมพ์เนี้ยเอามาขายผมแล้วกัน คือวันเนี้ยได้ปกป้องหลวงพ่อ ให้ไม่ถูก นะ รังแก นะคือเอาว่าถ้าใครดูพระองค์นี้ว่าเก๊นะ ต้องไปเช็คว่าเขาเกิดปีอะไร เล่นพระ เนี่ยจบ หรือมีข้อมูล นะการเล่นพระมากน้อยขนาดไหน ไม่มีประเด็น ก็คือผมเชื่อว่าแฟนเพจผมดูพระเป็นทุกคน ผมจะพูดเสมอว่าดูเป็นแล้วค่อยเช่า แต่ประเด็นคือวันนี้ แอดมินผมโทรว่ามีคนน่ะเอาพระมาคืนสององค์ ด้วยเหตุผลที่ว่าเช็คที่ไหนก็เก๊ ไอเนี่ยคำพูดผมถึงเดือด หนึ่งหนึ่งอย่างแรกคือว่าคนที่ดูเก๊อะ สามารถไลฟ์สดแบบผมได้นะว่าพระชุดเนี้ย มันเก๊ยังไง ถ้าเก๊บอกไม่ได้เหมือนแบบที่ที่ที่คุณเคยเห็นเนี่ย คุณเคยเห็นพระมากี่องค์ แล้วรู้วิธีการสร้างพระไหม แล้วพระวัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ยสร้างอ่ะปู่ทวดเนี่ยมีแม่พิมพ์กี่ตัว แต่สิ่งที่ผมบอกว่าแท้คือเนื้อ เนื้อเดียวกัน วิธีการผลิตเห็นไหมลายนิ้วมือกด ถูกไหมฮะนี่ ใช้ นะอะไรเสียบงัดขึ้น และนี่คือเขารับมาจากวัด แล้วไม่ได้มีแค่นี้เขามีทั้งสมเด็จโตแบบนี้มีทั้งชินราชด้วย อ่าซึ่งพิมพ์ชินราชเนี่ยเอาว่าไปลงในกลุ่มเขาก็บอกไม่ใช่วัดปราสาทอีก แต่เนี่ยผมเอาวัดปราสาทเอา ก็เขาได้มาจากวัดอะ แล้วแร่แบบนี้มีพระที่ไหนทำถ้าไม่ใช่วัดปราสาทเอา เนี่ย นี่ก็วัดปราสาทนี่ก็วัดปราสาทนี่ก็วัดปราสาท เนี่ยก็วัดปราสาท เนี่ย คือมีใบฝอยเนี่ยคือเอางี้แล้วกันใครว่าเก๊เอามาขายผม เออ นะปู่ทวดแบบเนี้ย เนี่ยใครว่าเก๊เอามาขายผมหามาขายให้ได้นะ แต่ถ้าแบบเนี้ยเก๊ผมไม่สงสัย เพราะอะไร ใช่ไหม อย่างเงี้ยเก๊ไม่สงสัยเพราะหลังเป็นบล็อกยาง ไม่ได้ใช้ลายนิ้วมือกด มีบล็อกตายตัว เป็นบล็อกยาง ไอ้แบบนี้เก๊ไม่สงสัย บางคนบอกต้องดูที่แร่ ไอ้คนที่มันจะประกอบการขายมันจะพูดที่แร่มันอธิบายได้ไหมว่าแร่เอามาจากไหน คือพูดเหมือนเก่งไงแท้จะดูที่แร่ เอางี้ดีกว่าแร่เนี่ยเอามาจากไหนแร่ของใคร แล้วจริงไหมที่เก๊จะเอาเม็ดดำๆแบบนี้มาใส่ไม่ได้ เก่งขนาดจดจำได้ว่าแร่มันมีลักษณะเป็นยังไง พูดได้แต่มันแต่แต่มันอธิบายไม่ได้เห็นอะไรในนี้ก็บอกต้องมีแบบนี้ เด็กห้าขวบบ้านผมก็พูดได้ต้องมีแร่ดูที่แร่ งั้นถามไอ้แร่มันดูยังไง ดำดำวาวาว ผมเอาว่าเด็กป หกบ้านผมก็พูดได้ อืม นี่ก็มีแร่ ดูที่แร่แท้หรือเก๊เอางี้เอา ก็ต้องบอกอย่างนี้นะ เล่น พระเนี่ย นะไอแบบที่ตัวเองเล่นอ่ะก็ซื้อแบบที่ตัวเองดูเป็นแต่ไอที่ตัวเองไม่เป็นอ่ะอย่าไปตีเก๊ เอออันนี้มันพระแท้เป็นชนิดที่เรียกว่าใครดูเก๊นะครับ นะ ผมบอกเลยดูพระไม่เป็น สอง สอง ครับแฟนเพจที่เอามาคืนนะ แอดมิน mark ชื่อตัวแดงไว้เลยซื้อพระผมไม่ได้อีก นะ โทษฐานคือ ซื้อพระที่ตัวเองดูไม่เป็น พอเวลาใครสวดมาเนี่ยยังไม่ ตั้งสติที่จะกลับมาถามคนขายอย่างผมว่าพี่มันแท้ยังไงมันเก๊ยังไง แต่ถ้าบอกว่ามีคนบอกว่าไม่ดีแล้วเอามาคืนเนี่ยคือโอเค หมายความว่านะเหมือนกับผมเนี่ย เอาชื่อเสียงผมมาทิ้งด้วยเงิน เจ็ดแปดพัน นะครับแต่ถ้าใครหาพระวัดปราสาทพิมพ์นี้มาขายผมได้ผมก็ซื้อองค์ละ แปดพัน เหมือนกัน โอเคไหมครับ ฉะนั้น ถ้าเราไม่ศึกษาให้เรามีพระดี อยู่ในตัว แล้วเราไม่ศึกษาแต่เราเลือกที่จะใช้ วิถีเดิมๆ คือไปแห่ไปถามเขาเนี่ย ผมพูดเสมอว่าพระที่ไปจากผมมาเก๊ผมคืนเพิ่มองค์ละห้าพัน นะฮะฉะนั้นถ้าบอกว่าโอเคพี่ผมขอศึกษาก่อน อ่าแต่วันไหนถ้าผมรู้สึกไม่สบายใจผมคืนนะ อันนี้ได้ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเอามาคืนด้วยเหตุผลที่บอกว่าไปเช็คแล้วคนบอกเก๊เนี่ยแสดงว่าคุณต้องคิดว่าคนนั้นน่ะเก่งกว่าผมไงแล้วก็หมายความว่าผมเนี่ยเอาพระเก๊มาขายผ่านไลฟ์สดซึ่งคนเห็นทั่วประเทศหรือต่างประเทศด้วย เนี่ยฮะไอ้ถ้าแบบนี้เก๊ไม่แปลกเพราะอะไรไม่ได้ใช้มือกดไง เห็นไหมข้างหลังเนี่ยเป็นรอยในบล็อกแบบนี้เนี่ยคือเก๊ นะ และถ้าใครตีแบบนี้เก๊กลุ่มไหนหรือใครที่ตีพระแบบนี้เก๊ บอกเลยว่าไปหามาขายผมผมซื้อมาแปดพันเก๊ต้องหาได้นะ ถูกป่ะพระเก๊ต้องหามาขายได้ มันไม่มีทางทำได้หรอกเพราะพระมันแท้แต่พระมันไม่ได้มีพิมพ์เดียว ทุกวันนี้ยึดถือไอ้กลุ่มที่ตั้งขึ้นมา แล้วคนตั้งผ่านมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยใครก็ตั้งได้ และไอ้เป็นแอดมินกลุ่มเนี่ยใครที่เล่น Facebook เป็นมันก็เป็นแอดมินได้ เฮ้ยแต่แอดมินพวกเนี้ยอย่าไปตีอะไรเก๊ส่งเดชได้ปะอย่างเงี้ย เนี่ยแท้อย่างเงี้ยเก๊ อย่างเงี้ย คนละยุค มันได้เข้าใจได้ ใช่ไหมฮะเออ ฉะนั้นนะใครที่บอกอันนี้เก๊ไปหามาขายผม ถ้าหาไม่ได้เนี่ย นะคือพระเก๊มันต้องมีวางตามแผงพระเก๊หรือแหล่งทำพระเก๊ แต่ถ้าประจันก็น่าจะมีถ้ามันเก๊ ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเห็นพระมาน้อย แต่อยากทำตัวเป็นศาสดา อันนั้นไม่ได้ว่าแต่ประเด็นเฮ้ยอย่าไปสวดพระแท้เป็นเก๊ถ้าสวดได้ต้องอธิบายได้ ถ้าสวดแล้วไม่เคยเห็นน่ะก็ต้องย้อนถามว่าเอ็งเห็นมาน้อยหรือเอ็งเห็นมาหมดทุกพิมพ์แล้วถึงบอกว่าไม่เหมือนที่เอ็งเคยเห็น มาผมเล่นพิมพ์นี้ไปหาพิมพ์นี้มาขายผมกัน ทำไมทุกวันนี้มันจึงมีคนดูพระเป็นน้อยลง ดูได้พระต้องส่งถามเซียนเซียนซื้อคือแท้ วันไหนเซียนไม่อยากลงทุนคุณจะเห็นนะพระแพงๆมักเกิดปัญหา เพราะไอ้คนที่รับซื้อมันก็ดูไม่เป็นมันก็ไม่กล้าออกตังค์พอไม่กล้าซื้อมันไม่ซื้อมันก็ตีเก๊ แต่ถ้าคนที่ดูพระเป็นน่ะเขาจะซื้อพระแท้ทุกองค์ราคาไหนก็ได้ เข้าใจไหมฮะอ้าวเนี่ยเอาไลฟ์วันนี้ตกลงอยู่ด้วยใครสวดพิมพ์นี้เก๊ไปหามาขายผมเออแล้วเปิดหน้าสวดมาเลยนะว่าใครบอกพระพิมพ์นี้เก๊และไอ้คนสวดอ่ะช่วยหามาขายผมด้วย เนี่ยความรู้น้อย ก็ต้องหาเพิ่ม อย่าไปเที่ยวสวดอะไรมั่วซั่ว อย่างผมเนี่ยกล้าเอาออกไลฟ์กล้าทำ YouTube พระทุกองค์ที่ผมขายผ่านไลฟ์คนเห็นทั่วประเทศ แล้วถ้าจะเถียงแท้กับเก๊เนี่ยมานะครับ ผมเห็นที่บอกว่าเก๊ สุดท้ายแท้หมด แล้วผมรับซื้อให้ด้วย พระมีใบฝอยแบบนี้เล่นไม่ได้ แล้วให้ไปเชื่อกลุ่มที่เพิ่งตั้ง ไอ้คนตั้งอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตั้งมาขายพระด้วย เอา ง่ายๆ นะครับ คุณจะคนที่ซื้อผมไปจะวิตกกังวลอะไรผมรับซื้อ แปดพัน คุณซื้อ แปดพัน คุณก็มาขายไปได้ แปดพัน แต่คนที่เอาพระมาคืนผมขึ้นตัวแดงเลยห้ามซื้อพระผมอีกจนกว่าจะดูพระเป็นนะอ้าว มีแบบนี้เล่นไม่ได้ เนี่ยเนี่ยมันคือจุดกำเนิดของพระเครื่อง ถึงบอกไงว่าสมัยก่อนวงการพระเครื่องถ้าเขาเจอเอกสารเหล่านี้เขาจะรีบเอามาโพสต์และพระเหล่านี้จะต้องแพงเพราะอะไรเพราะมันชัดเจนมากกว่าคำบอกเล่า ทุกวันนี้เอานิทาน ประกอบการขายของคนขายพระมายึดถือเป็นตำราอยากจะบ้า อ้าวไม่เป็นไร ฉะนั้นแฟนเพจที่ซื้อผมไป อ่ะแล้วผมรับซื้อพิมพ์นี้ด้วย นะแล้วผมรับซื้อพระและเนี่ยก็วัดประสาทวัดประสาทมีพิมพ์นี้ด้วย ชินราชเนี่ยมี แต่เขาได้มาพร้อมกันคนทำเก๊มันจะทำพระมากมายหลายพิมพ์ไม่ใช่อ่ะ การดูแท้เก๊ผมไม่ได้ดูที่แรกอย่างเดียวผมดูที่วิธีการผลิต ว่ามันเป็นวิธีการผลิตม็อกด้าเดียวมือกดเสียบยกขึ้นตรงยุคหรือเปล่า ไม่ไม่ได้ขายแล้วครับผมเหลือนะครับเหลืออย่างละองค์อ่าแต่ที่ตอนนี้เหลือเยอะหน่อยก็เป็นชินราช เนี่ยถ้าไปลงในกลุ่มบอกไม่มีการสร้างอ่ะ นะให้เขากลับมาดูคลิปผม และเอาอันเนี้ยไปดูกับ เนื้อวัดปราสาทที่ขายกันอยู่แล้วช่วยบอกด้วยว่านอกจากวัดปราสาทมีวัดไหนอะที่เป็นเนื้อนี้แล้วโรยแร่แบบนี้ เออถ้าบอกไม่ได้ก็คือมันไม่มีไงมันมีวัดปราสาทวัดเดียว เข้าใจไหม เออ ฉะนั้น เขาปลุกเสกเขาสร้างกันมาควรจะเอากลับวัด จะห้าพันจะร้อยหนึ่งก็ได้แต่ไม่ใช่กูไม่เคยเห็นกูตีเก๊ มาอาศัย พุทธคุณหากินกันตั้งกลุ่มมาขายพระอย่าเนรคุณหลวงพ่อ อันนี้สำคัญ ของที่หลวงพ่อสร้างเขาจัดพิธีพุทธาภิเษกกว่าเขาจะกดได้แต่ละองค์ กว่าเขาจะใส่มวลสารเข้าไป นะฉะนั้น นะครับเราไม่รู้อยู่เฉยๆอย่าอวดเก่ง อ่าให้คนที่รู้เนี่ยเขาเอากลับนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ย ไม่ต้องแพงเหมือนที่พวกคุณขายกันหรอก นะแต่ถ้ามีคนจะแขวนน่ะหรือเขาเอามาเช็คในกลุ่มเนี่ยเอออย่าไปตีเขาเก๊เพราะเขาอาจจะไม่ได้ขายแต่เขาอยากจะแขวนอย่างสบายใจ แค่นั้นเอง ใช่ไหมง่ายๆ นะมีเนี่ยแบบเนี้ยใครตีเก๊ให้มีปัญญาหามาขายผมนะ อยากจะรู้จริงๆกลุ่มไหน นะครับอยากจะรู้จริงๆกลุ่มไหนอ่ะมาเนี่ย ผมมีพระเก็บขนาดเนี้ย ชีวิตผมคงคงต้องมาขายวัดปราสาทเก๊องค์ละแปดพันนะ เพียงแต่ที่อื่นนะครับ